สวัสดีครับ เดี๋ยวจะแนะนำนะครับวิธีการส่งงานนะครับ นักเรียนมาที่งานชั้นเรียนนะครับ แล้วนักเรียนก็ คลิกนะครับนักเรียนจะเห็น บทที่สองนะครับ เดี๋ยวอีกรอบนะครับ นักเรียนจะเห็นบทที่สองนะครับนักเรียน นักเรียนกดที่ดูงานนะครับดูงาน นักเรียนจะเห็นว่าคลิปวิดีโอนะครับมีทั้งหมด สี่สิบเอ็ด นาทีนะครับ นักเรียนใช้เวลาในสัปดาห์นี้นะครับสามคาบนะครับดูวิดีโอ และ จดบันทึกนะครับจดบันทึกลงในกระดาษนะครับเนื้อหาที่ในวิดีโอนะครับ แล้วอย่าลืมเขียนชื่อบน มุมบนขวามือนะครับชื่อเลขที่ นะครับแล้วนักเรียนก็ ถ่ายรูปนะครับแล้วก็เพิ่ม นะครับเพิ่มตรงนี้นะครับเห็นงานของคุณนะครับ ก็กดเพิ่มหรือสร้างนะครับแล้วนักเรียนก็ เอารูปถ่ายนะครับ รูปถ่ายของนักเรียนนะครับที่นักเรียนถ่ายหน้ากระดาษนะครับ เป็นรูปภาพนะครับ รูปภาพ ที่นักเรียนถ่ายลงไปนะครับในครูจะยกตัวอย่างนะครับสมมติรูปภาพใส่ลงไป นะครับนักเรียนรออัปโหลดสักครู่นะครับ นักเรียนก็ กดรับทราบนะครับถ้าเป็นครั้งแรก แล้วกดส่งนะครับ กดส่ง เสร็จนะครับก็เรียบร้อย ถ้านักเรียนสมมุตินักเรียนอยากแก้นะครับนักเรียนก็ยกเลิกการส่งนะครับ กดยกเลิกการส่งแล้วก็ลบรูปนะครับ ลบรูปถ้าสมมติส่งผิดนักเรียนก็เพิ่มรูปเข้าไปนะครับ รูปที่นักเรียนถ่ายนะครับที่เดิมแล้วก็เพิ่มเข้าไป อาจจะเป็นรูปนี้ นะครับ เพิ่มเข้าไปแล้วนักเรียนก็รออัปโหลดนะครับนักเรียนจะเพิ่มใหม่นักเรียนก็กดเพิ่มตรงนี้นะครับไฟล์เป็นรูปที่สองนะครับสมมตินักเรียนมีหลายหน้า นะครับก็รูปที่สองก็กดลงไป นะครับ รูปที่สามก็เพิ่มเข้าไปนะครับมีกี่รูปนะครับเสร็จแล้วเนี่ยกดส่ง นะครับ กดส่ง ถ้านักเรียนมีคำถามนักเรียนก็พิมพ์ ความเห็นหรือคำถามลงไปในตรงนี้นะครับ อ่ะคลิปนี้ไว้อธิบายแค่นี้นะครับขอบคุณครับ